ชุมทางดาวทอง
เข้าสู่การประกวดลูกทุ่งคลาสสิก
คลาสสิก
ซีซั่นใหม่ของชุมทางดาวทองครับมาถึงคนที่15แล้วนะฮะน้องเอิร์ธหรือนายธนากร
ค่ะ สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
เอิร์ธธนากรหนุ่มน้ำเสียงทรงพลังที่พร้อมใส่ไม่ยั้งทุกท่อน
เอาละคราวที่แล้วเขาติคุณว่าไงบ้าง
แม่องค์แนะนำฮะ
ว่า
ว่า
ว่าผมครับ
เดี๋ยว เรียกว่าอะไรนะ
แม่
แม่ครับ
แม่โอ่ง
ครับ
โอ้โหเรียกสมดสภาพเลย ถ้าได้ยินชื่อนี้แล้วผมชวนไปกินข้าวนี่ไม่กล้าเลยนะพี่โอ่ง
ครับคุณพี่แม่โอ่งเนี่ยนะครับ
ไอ้หนักเข้าไปอีก
ก็ยัง
คุณพี่โอ่งแนะนำให้ครับว่าผมร้องดึงจังหวะเกินไปครับ
ไม่รู้ปรับได้หรือเปล่า
ครับ
หิวข้าวมาหรือเปล่า
โอ้ไม่หิวครับผมอิ่มแล้วครับ
โอเค
ครับ
พร้อมแล้วเพลงที่มีชื่อว่า
อเวจีใจครับ
ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอยากไปรักเขาทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำเป็นชาวนาหน้าตากรานดำจึงช้ำไม่มีความหมาย เขาเรียงเคียงคู่สู่การวิวาห์ หมดทางไขว่คว้า เอาเขามาแนบใจแนบกายผู้หญิงสวยๆคนร่ำรวยเข้ามาก้าวกายคนจนจนดิ้นรนให้ตายอย่าหมายว่าจะมีหวัง ยืนมองเรือนหอเขาอยู่ภายในพอเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่ง ให้วิวอุรา น้ำตารินหลังต้องรีบพลัง เดินหนี ยิ่งมองเห็นภาพยิ่งพาทุกข์ใจ แทบทนไม่ไหวเพราะหัวใจช้ำจนสิ้นดี เขาคงสุขสันต์เพราะเป็นวันส่งตัวเขานี้ ยามเขาเพลินสุขาวดี เป็นอเวจีของ เรา
กี่ดาว
2 ดาวครับ2 ดาว
เอาทำไมไม่ให้
ส่วนตัวเลยว่าตั้งคีย์ตั้มไปหน่อย
เพราะค่ะแต่ว่ามันย้อยๆเล็กน้อย
ไม่รู้ล่ะที่พูดมาทั้งหมดอาจจะผิดหมดเลยก็ได้ระดับนี้แล้วเนี่ยพ่อครับ
วันนี้พลังเสียงของหนูมันรู้สึกว่ามันเหมือนร้องแล้วออมเสียงไว้อะทำไมไม่ปล่อยให้มันเต็มออกมาเลยลูกแก้วเสียงสำเนียงเสียงนี่ไม่ต้องห่วงโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
เนื้อเสียงดีนะครับแต่วันก่อนดีกว่านี้นะครับ วันนี้มีการประดิษฐ์อะไรบางอย่างซึ่งมันผิดทางโดยรวมแล้วนะฮะวันนี้ ทำได้เกือบดีมีอนาคตครับ
ชอบแนวเสียงร่องเสียงของพี่เอิร์ธครับ
เสียงหล่อ
เสียงหล่อครับผมเหมือนพี่ตั้มเลยครับมันขาดอารมณ์เพลงครับผมขาด dynamic ปรับปรุงได้ครับเป็นกำลังใจให้ครับใช่ครับ
หล่อ พี่โอ่งฮะ
น้องเอิร์ธวันนี้ร้องแบบไม่ได้โชว์เพลงอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาที่มันจะโชว์แบบพลังได้เยอะแยะนะคะแล้วก็ยังมียืดแล้วก็อย่างท่อนนี้นะคะเกือบปั้นคำเพี้ยนเลยคำนี้ให้วิวราน้ำตารินลังตรงลี อีกนิดเดียวนะเพี้ยนเลยดีว่าปั้นคำยังอยู่ในท่อนได้นะคะเอาใจช่วยค่ะ
จริงๆคุณเป็นคนร้องเพราะคุณเป็นคนเสียงเพราะคุณเป็นคนเสียงดีติดต่อคุณได้ที่ไหน
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 061 245 6299 แล้วก็ Facebook นะครับเอิร์ธธนากรภาษาไทยนะครับ
เอาล่ะครับเตรียมโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR code นะครับเราจะแจกประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลฟรีจากบริษัท TQM Insurance Broker และก็มารอดูครับใครส่งชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองเดี๋ยวผมประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาท
บริษัท TQM Insurance Broker ตอบแทนสังคมผ่านโครงการกรมธรรม์สร้างสุขให้แก่ผู้ชมรายการชุมทางดาวทองโดยมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุนประกัน 50,000 บาทรับประกันโดยบริษัทกรุงเทพประกันภัยระยะเวลาคุ้มครองนาน 3 เดือนฟรีโดยสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ชมรายการที่มีอายุ 18-60 ปีเท่านั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเพียงสแกน QR Code ผ่านหน้าจอรายการชุมทางดาวทองตอนนี้ได้เลยครับ
กลับมาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมการมอบโชคของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองกติกาเหมือนเดิมนะเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนติดใต้ฝาหรือติดหน้าซองของผลิตภัณฑ์ส่งมาที่ตู้ปน35ปนสหลัก4กรุงเทพ10210ทางรายการจะจับรางวัลทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทและรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2564 บัวเรียมปิ่นสงนนทบุรี
ชุมทางดาวทอง